รัฐบาลเม็ดเดียวให้นะคะ เมื่อวานนะคะฮานอยเข้ารูด67นี่ค่ะเจ๊จะเขียนว่าฮานอยปกติและ VIP เจ๊จะให้แค่2นอย เจ๊จะให้แค่2นอยนะคะฮานอยปกติและ VIP รูดวิ่ง67ฟันที่6เจาะ64นะคะบอกเลยว่าปังปริเยเมื่อวานนอยปกติ นะคะแม่เปิดพัดลมให้หน่อย แม่เหมือนเปิดหน้าต่างเลยอะ แล้วก็เมื่อวานฟัน7นะคะฟัน7อุ้ยเจาะไปพลาดไปนิดนึงเนาะ เจาะพลาดไปหนึ่งจีนเช้าก็เข้านะคะเด้งๆบนล่างนะคะเอามา โอเคมาทุกคนค่ะ ทุกคนจ๋าเริ่มเข้ากลุ่มที่3ได้เลยค่ะมาปิงปองตัวที่1มาไม่ได้จับปิงปองมานานละ อ่ะเข้ากลุ่มที่3ได้เลยมา ปิงปองตัวที่1ชอบดูเจไลท์แต่เล่นไปเอาดีๆเอาตรงใครที่เล่นไม่เป็นถือว่าโชคดีนะ ถือว่าเป็นคนบุคคลที่โชคดีคนหนึ่งเลยนะคะดีแล้วนะคะ ไอคนที่บอกเล่นไม่เป็นแสดงว่าเล่นเป็นแต่รัฐบาลใช่ไหมฉันรู้ สาธุแม่นางร็อกจ๋าวันนี้ขอให้ปิงปองของลูกนะคะเข้า หวยหุ้นทุกหวยเลยนะคะเข้าบนเข้าล่างเข้า3ตัวได้เถิดนะคะเพราะว่าฮานอยเข้ายากเนาะแม่หนูเลยขอหวยหุ้นแม่นะคะแม่นางร็อก <laughs> สาธุแม่สาธุล็อกล็อกล็อกเด้อแม่นางร็อกนะคะแม่นางร็อกนะคะ มา28ไหลทั้งวันเลยอ่ะจริง ไหนดูดีว่าแม่นางร็อกจะมี2ไหลอีกไหม แม่นางร็อก13แม่นางร็อกให้3วันเลขปิงปองตัวแรกคือเลข3นะคะเลข3นะเลข3นะคะนี่ นะคะปิงปองตัวแรกคือเลข3ทุกคนค่ะเข้ากลุ่มที่3ได้เลย ขึ้นยังทุกคนมากลุ่มที่3นะคะ แม่นางร็อกจ๋าวันนี้ขอให้เลขปิงปองหุ้นปังๆนะแม่นะหรือถ้าแม่อยากให้ฮานอยให้ก็ได้นะแม่ นะคะเพราะฮานอยเข้ายากอยู่เนาะ เลขตัวแรกคือเลข3เนาะ3 4เหรออุ้ยแต่วันนี้4ก็ไหลอยู่นะ ได้ค่าขนมจากเจทุกวันวัน100 200ทุกคนใครจะมาหาเงินได้วันละ100 200ตอนนี้มันก็ยากอยู่นะเงิน200-300แต่ละคนเนี่ยมันก็หายากอยู่เนาะ นะคะบางคนเนี่ย100ฮะ โอเคอันนี้คือจิ้มง่ายแน่นอนอันนี้คือที่เจนุ๊กให้นะคะจริงๆก็อยากให้ฮานอยลาวสตาร์อะไรอย่างเงี้ยแต่คือแบบ พักนี้เข้ายากเข้าเย็นเหลือเกินอ่ะอันนี้ทุกคนก็ลุ้นกัน หุ้นละบาท2 บาท3 บาทขำๆโอเคเนาะเผื่อจะแตก3ตัวอะไรกับเขาบ้าง3กับ4วันนี้มีแววนะคะเพราะว่า3 4ไหลนะวันนี้4ก็ไหล3ก็ไหลเนาะ นะ อ่ะปิงปองตัวที่2คือเลข4นะคะ ปิงปองตัวที่2คือเลข4ทุกคนค่ะจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดได้เลย นะคะ จิ้มได้ปะ อันนี้คือเป็นกลุ่มฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นะคะ ดูได้ยินเสียงเด็กไหมทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงเด็กปะ โอ้ยพวกไอ้ปลอมๆมาบล็อกมาไอ้นี่เต็มเลยว่ะพวกคนปลอมอ่ะ มาแปะลิงก์เต็มเลย เห็นไหมเห็นลิงก์ไหมแม่ขึ้น3 4ตัวแรกคือเลข3วันนี้จะไหล วันนี้จะไหลอะไรนะจะไหลแบบ4จะไหลไปยันไอ้เนี่ยง ขอวันนี้แตก3ตัวนะแม่นะวันนี้ขอแตก3ตัวเด้อแม่เด้อ เห็นลิงก์ปักไหมแม่อุ้ย เรียงเหรอ มันจะมาเหรอเลขเรียงอ่ะจริงๆไม่น่ามานะแต่2อ่ะน่าจะมาทุกคนอาจจะตัดเล่นได้นะ อุตส่าห์คิดไว้ในใจว่าแบบสองจะมาไม่น่าอย่าเรียงนะอย่าเรียงนะอุ้ยลิงไม่ขึ้นหรอ เอามา ทุกคนค่ะปิงปองตัวสุดท้าย ปิงปองสุดท้ายคือเลข2จริงๆด้วย2ไหลวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นหุ้นเป็นอะไรก็แต่ไหลมาตั้งแต่ดาวโจนส์เมื่อคืนแล้วค่ะดาวโจนส์เมื่อคืนไหล2ยันตอนนี้เลยค่ะ2ไม่หยุดเดินสักที2มารัวๆค่ะ สมาชิกเต็มเปิดกลุ่มให้ใหม่นะคะจบ ปักหมุดติดไหมแม่2นะคะอย่าเพิ่งทุกคนนะ2 4 3ทุกคน เลขเรียงจะมาใช่ไหม หวยอะไรหรอปิงปองที่เจ้นุ๊กจับนะคะ ทุกคนสามารถตามหุ้นได้ ตามลาวสตาร์ตามฮานอยได้แต่ว่าตามแบบหวยละบาท2 บาทพอขำๆนะคะแต่ที่เจเน้นนะจริงๆก่อนหน้านี้ปิงปองอ่ะเจ๊จับ ฮานอยแต่ฮานอยพักเนี้ยเหมือนปิงปองไม่ค่อยมาเจ๊ก็แบบมันจะไปมาหุ้นบ้างมาลาวสตาร์มาอะไรอย่างงี้บ้างนะคะก็คือแล้วแต่เนาะทุกคน วันนี้เจก็พูดตรงๆอะค่ะไม่ได้แบบ พูดตรงๆอันไหนบอกเข้าก็คือเข้าอันไหนบอกไม่เข้าก็คือไม่เข้าอ่ะแต่ว่ามันก็น่าตามอยู่นะเพราะว่า2วันนี้ไหลมาก2กับ4เนี่ย นะคะทุกคน capture นะคะ2 3 4 4 3 2อะไรก็ได้นะคะ
ขับรถไป โรงพยาบาลมั่งไปที่นู่นที่นี่มั่ง แล้ว
โอเคนะคะกลุ่มเต็ม
ด้านหน้าวิชา
แม่สี่เห็นลิงก์ไหมปักอะ
ครับ
โอเคแต่ทีนี้คุณไปหัวเราะทางคุณตีเขาเนี่ยเป็นเพราะว่า
สี่เห็นลิงก์ปักปะ
จริงๆแล้วจะมาอ้างอย่างนี้ไม่ได้ จริงๆถ้าเกิดว่าคุณไปจ่ายเงิน 25,000 แล้ววันที่ไปจ่ายยังไม่จ่ายได้
ขึ้นลิงก์แต่เข้ากลุ่มไม่ได้2 3 4นะลองตามได้นะคะทุกคนขำๆบาท2 บาท3 บาทอย่าไปเล่นเยอะเอาตรงถ้าเล่นแล้วเครียดเล่นแล้วเดือดร้อนเล่นแล้วเป็นหนี้อย่าไปเล่นนะทุกคนค่ะเราเก็บเงินไว้กินข้าวดีกว่า